วิธีการเข้า Recovery Mode ของ iPad Pro 11 ค่ะ วิธีการเข้า Recovery Mode ของ iPad Pro 11 นิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆเสียบสายชาร์จกับตัว iPad ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะ จากนั้นให้กดเพิ่มเสียง 1 ครั้ง ลดเสียง 1 ครั้ง กดปุ่ม power ค้างไว้ค่ะ กดปิดเครื่องเลยนะคะ แล้วก็ให้กดปุ่มลดเสียงคู่กันกับปุ่ม power เลยนะคะ รอจนกว่าโลโก้ Apple จะขึ้นมานะคะ เท่านี้หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราก็แสดงผลแล้วนะคะ หน้าจอ iPad ของเราก็จะแสดงผลแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ และวิธีการออกจากโหมด Recovery Mode ของ iPad Pro 11 นิ้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดปุ่มเพิ่มเสียง 1 ครั้ง ลดเสียง 1 ครั้ง จากนั้นให้กดปุ่ม power ค้างไว้นะคะ รอจนกว่าโลโก้ Apple จะขึ้นมานะคะ เท่านี้ก็ออกจากโหมด Recovery เรียบร้อยค่ะ Recovery Mode เราจะทำก็ต่อเมื่อเราอัปเดต iOS หรือ Restore แบบปกติไม่ผ่านนะคะ จนเกิดปัญหาทำให้ซอฟต์แวร์ของเรามีปัญหา เกิดอาการเครื่องค้างหรือติดโลโก้ของ Apple นะคะ ถ้าเจอปัญหาเหล่านี้เราสามารถเข้า Recovery Mode เพื่อไป Restore ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดทำ Recovery Mode แล้วมันไม่หายแนะนำให้ส่งช่างนะคะ ซึ่งทาง MacUpStudio ของเราเนี่ยมีบริการตรวจเช็คฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกันได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ คลิปต่อไปมีอะไรจะมาแนะนำอีก ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย